สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารยาวค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า ยี่สิบแปด เลยนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ หน้า ยี่สิบแปด นะคะ พิจารณา เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้า หาร หก ค่ะ โดยการหารยาวค่ะ นักเรียนดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้า ตั้งค่ะ หารด้วย หก นะคะ ดูสูตรคูณแม่ไหนคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ดูสูตรคูณแม่ หก ค่ะ หก คูณจำนวนใดได้ เจ็ด ใช่ไหมคะ อ่า ไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงก็คือ หก นั่นเองนะคะ หก คูณ หนึ่ง ค่ะ หก หนึ่ง เป็น หก นะคะ หก คูณ หนึ่ง ใส่ หนึ่ง ที่หลักพันนะคะ ใส่ หก ที่หลักพันเหมือนกันค่ะ แต่ใส่ข้างล่างนะคะ ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้นนะคะ คือว่าสองจำนวนนี้ต้องลบกันค่ะ ทีนี้ลบกันค่ะ เจ็ด ลบ หก นะคะ เหลือ หนึ่ง ค่ะ ชักเหลือ หนึ่ง ค่ะ ใส่ หนึ่ง ลงไปนะคะ ให้ตรงหลักนะคะ ก็คือในหลักพัน แล้วก็ชักหลักถัดไปลงมาก็คือหลักร้อยนะคะ ชักมาใส่ข้างหลังเลขหนึ่งเลยนะคะ กลายเป็น สิบสอง นะคะ ในที่นี้ก็คือ สิบสองร้อยนะคะ หาอีกค่ะ หก คูณจำนวนใดได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ ในที่นี้ก็คือ หก คูณ สอง นั่นเองค่ะ ใส่ สอง ที่หลักร้อยข้างบนค่ะ ใส่ สิบสอง นะคะ ข้างล่างนะคะ ตรงหลักขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้น แสดงว่า สอง จำนวนนี้ต้องลบกัน ลบกันเหลือ ศูนย์ ค่ะ ไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ แล้วก็ชักลงมาค่ะ ชักตัวถัดไปลงมาก็คือหลักสิบค่ะ เป็น สี่ นะคะ หก คูณจำนวนใดได้ สี่ ใช่ไหมคะ ก็คือ หก อะไรคะ หก ศูนย์ นั่นเองนะคะ หก ศูนย์ นะคะ ถ้าตัวตั้งน้อยนะคะ ตรงนี้ต้องเป็น ศูนย์ แน่นอนเลยนะคะ หก ศูนย์ ได้ ศูนย์ ค่ะ ใส่ ศูนย์ ข้างล่างนะคะ ใส่ ลบกันค่ะ เหลือ สี่ ค่ะ ชักตัวถัดไปลงมานะคะ ก็คือหลักหน่วยนะคะ ชัก เก้า ลงมากลายเป็น สี่สิบเก้า ค่ะ หก คูณจำนวนใดได้ สี่สิบเก้า ค่ะ อ่า มี หก แปด นะคะ หก แปด สี่สิบแปด ค่ะ ใส่ แปด ข้างบนนะคะ แล้วก็ใส่ สี่สิบแปด ข้างล่างนะคะ ลบกันค่ะ สี่สิบเก้า ลบ สี่สิบแปด เหลือ หนึ่ง นะคะ คือ หนึ่ง คือเศษนั่นเองนะคะ ดังนั้นจะได้ว่า เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้า หาร หก ได้ หนึ่งพันสองร้อยแปด นะคะ เศษ หนึ่ง นั่นเองนะคะ อันนี้คือคำตอบนะคะ อันนี้คือเศษนั่นเองค่ะหรือจะแสดงวิธีการหาผลหารโดยการหารยาวได้ดังนี้นะคะ ก็คือตัดตรงนี้ออกเลยนะคะ ตัดตรงนี้ออกไปดูกันเลยค่ะ ตั้งเหมือนเดิมค่ะ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้า ตั้งค่ะ หารด้วย หก นะคะ เหมือนเดิมนะคะ แต่ครูต่ายอธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะหกคูณหนึ่งได้หกค่ะ ใส่หกลงไปนะคะ ลบกันเหลือหนึ่งชักสองลงมา หาต่อหกคูณจำนวนใดได้สิบสอง หก สอง ได้สิบสองนะคะ ใส่สิบสองตรงนี้ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ลบกันเหลือศูนย์ชักสี่ลงมานะคะ สี่ตรงนี้น้อยกว่าตัวหารนะคะ ก็คือใส่ศูนย์ลงไป แล้วก็ชักตัวถัดไปลงมาค่ะ กลายเป็นสี่สิบเก้านะคะ เพราะว่าหลักนี้เราหาไม่ได้ เราก็เลยดูสองหลักกลายเป็นสี่สิบเก้านะคะ หาต่อว่าหกคูณจำนวนใดได้สี่สิบเก้านะคะ คือหกแปดนั่นเองนะ หกแปด สี่สิบแปดค่ะ ใส่สี่สิบแปดลงไปนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นลบกันเหลือหนึ่งค่ะ ตรงวิธีทำตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้จะหายไปนะคะ ตอบเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพันสองร้อยแปด เศษหนึ่งค่ะ วิธีการตรวจคำตอบค่ะ เราก็เอาหกค่ะ ก็คือตัวหารนะคะ คูณด้วยผลหารค่ะ ก็คือผลคูณด้วยคำตอบนะคะ แล้วก็บวกเศษค่ะ จะเท่ากับตัวตั้งนะคะ หกคูณหนึ่งพันสองร้อยแปด บวกเศษนะคะ ก็คือหนึ่ง เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปครูต่ายจะแสดงวิธีทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ สี่พันสองร้อยยี่สิบหก นะคะ หาร สาม ดูสูตรคูณแม่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แม่สามนั่นเอง สามคูณจำนวนใดได้สี่คะ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ก็คือสามคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ สามคูณหนึ่งเป็นสามค่ะ สามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่งเป็นสามนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ลบกันค่ะ เหลือหนึ่ง สี่ลบสามเหลือหนึ่ง ลบแล้วก็อะไรคะ ลบแล้วก็ชักลงมานะคะ ชักตัวกลายเป็นสิบสองนะคะ หาต่อค่ะ สามคูณจำนวนใดได้สิบสอง ในที่นี้ก็คือสามอะไรคะ สามคูณสี่ค่ะ สาม สี่ สิบสองนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ลบกันเหลือศูนย์ค่ะ ชักสองลงมา สามคูณจำนวนใดได้สองอ่า ตัวนี้น้อยกว่าตัวหาร ต้องเป็นอะไรคะ เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ชักตัวถัดไปลงมาเป็นหกนะคะ สามคูณจำนวนใดได้ยี่สิบหก อ่า ไปดูกันเลยค่ะ อ่า สามแปดนะคะ สามแปด ยี่สิบสี่นะคะ ใกล้เคียง ยี่สิบหกนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ลบกันค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่า แสดงว่าได้สองนะคะ หมดแล้วค่ะ เป็นตอบนะคะ ตอบเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปด นะคะ เศษ สอง ค่ะ ตรวจคำตอบก็คือ สาม คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด นะคะ บวกเศษนะคะ คือ สอง นะคะ จะเท่ากับ สี่พันสองร้อยยี่สิบหก นั่นเองค่ะ อ่า ตัวอย่างต่อไปค่ะ ข้อ สาม นะคะ เอาข้อ สาม นะคะ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตั้งค่ะ หารด้วย สี่ นะคะ ดูสุดคูณแม่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แม่ สี่ สี่ คูณจำนวนใดได้ ห้า นะคะ เราก็ดูลงค่ะ สี่ คูณ หนึ่ง นะคะ เป็น สี่ ค่ะ สี่ คูณ หนึ่ง ใส่ หนึ่ง ที่หลักพันนะคะ ใส่ สี่ ที่หลักพันข้างล่างนะคะ ลบขีดเส้นใต้ลบกันค่ะ ห้า ลบ สี่ ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ หนึ่ง ชัก หนึ่ง ลงมาค่ะ กลายเป็น สิบเอ็ด หาต่อค่ะ สี่ คูณจำนวนใดได้ สิบเอ็ด อ่า ไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงแต่อย่าเกิน สิบเอ็ด นะคะ ทำไมไม่เอา สิบสอง เพราะมันเกินใช่ไหมคะ เกิน สิบเอ็ด ต้องเอาตัว ที่น้อยกว่านะคะ ก็คือ สี่ คูณ สอง ใส่ สอง ที่หลักร้อยนะคะ สี่ สอง เป็นเท่าไหร่คะ เป็น แปด ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้น สิบเอ็ด ลบ แปด ได้เท่าไหร่ อ่า นับต่อเลยค่ะ แปด ไปหา สิบเอ็ด ค่ะ จากตัวข้างล่างไปหาข้างบนเลยค่ะ แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็คือ สาม นะคะ ลบกันเหลือ สาม ชักเลยค่ะ ชักตัวถัดไปลงมาก็คือหลัก สิบ ก็กลายเป็น สามสิบสอง นะคะ สี่ คูณจำนวนใดได้ สามสิบสอง คะ อ่า ไล่ลงมาเลยค่ะ สุดคูณแม่ สี่ เจอแล้ว สี่ แปด นั่นเองนะคะ สี่ คูณ แปด ได้ สามสิบสอง ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้น ลบการเหลือ ศูนย์ ค่ะ ชัก หนึ่ง ลงมานะคะ ลบกันเหลือ ศูนย์ นะคะ ชัก หนึ่ง ลงมาค่ะ สี่ คูณจำนวนใดได้ หนึ่ง เป็นยังไงคะ หนึ่ง น้อยกว่า สี่ ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็น ศูนย์ ค่ะ สี่ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นั่นเองนะคะ ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้น ลบกันเหลือ หนึ่ง ค่ะ แสดงว่าข้อนี้นะคะ ตอบอะไรคะ หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เศษเท่าไหร่ เศษ หนึ่ง นั่นเองค่ะ วิธีการตรวจคำตอบค่ะ สี่ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บวกเศษค่ะ บวกเศษก็คือ หนึ่ง นะคะ เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยกตัวอย่างให้ดู สอง ข้อนะคะ นะต่อไปค่ะ หาผลหารและเศษโดยการหารยาวค่ะ อ่านักเรียนดูตัวอย่างของเขานะคะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตั้งนะคะ หารด้วย สี่ ค่ะ อ่านักเรียนดูตรงนี้นะคะ สอง เป็นยังไงกว่า สี่ คะ สอง น้อยกว่า สี่ นะคะ เราก็ไปดูเป็น สอง หลักค่ะ ก็กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ สี่ คูณจำนวนใดได้ ยี่สิบเอ็ด ไปดูกันเลยค่ะ อ่าไม่มีนะคะ เอาใกล้เคียงนะคะ ก็คือ สี่ คูณ ห้า ได้ ยี่สิบ นะคะ เขาก็ใส่ ห้า ข้างบนที่หลักร้อยนะคะ เพราะว่าหลักพันหาไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้น แล้วก็ใส่ ยี่สิบ ค่ะ ตัวที่มันคูณได้นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้น แสดงว่า สอง จำนวนนี้ต้องลบกันนะคะ ยี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบ ได้ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ชัก สี่ ลงมากลายเป็น สิบสี่ ใช่ไหมคะ สี่ คูณจำนวนใดได้ สิบสี่ ค่ะ อ่า เป็น สี่ คูณ สาม นะคะ สี่ คูณ สาม ใส่ สาม แล้วก็ใส่ สิบสอง ข้างล่างค่ะ ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้น สิบสี่ ลบ สิบสอง ก็ได้อะไรคะ ได้ สอง ชักตัวถัดไปลงมาก็คือ หนึ่ง ค่ะ กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด หาต่อค่ะ สี่ คูณจำนวนใดได้ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สี่ ห้า นะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ ก็ใส่ ห้า ที่หลักหน่วยค่ะ ใส่ ยี่สิบ ลงไปข้างล่างขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้นนะคะ ลบกันค่ะ ยี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ แสดงว่าเศษ หนึ่ง นะคะ ต่อเอาบตอบค่ะ ห้าร้อยสามสิบห้า เศษ หนึ่ง ตรวจคำตอบก็ สี่ คูณ ห้าร้อยสามสิบห้า บวกเศษ หนึ่ง เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด หาร ห้า เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ วิธีทำ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตั้งหารด้วย ห้า ค่ะ ห้า คูณจำนวนใดได้ เก้า ดูคูณแม่ ห้า ค่ะ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า นะคะ ใส่ หนึ่ง ที่หลักพันข้างบน ใส่ ห้า ข้างล่างนะคะ ห้า คูณ หนึ่ง นะคะ ห้า คูณ หนึ่ง เท่ากับ ห้า นะคะ ก็ใส่ ห้า ข้างล่างขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้นค่ะ เก้า ลบ ห้า เหลือสี่ นะคะ เขาก็ใส่ สี่ ลงไป แล้วก็ชัก ห้า ลงมานะคะ ลบแล้วก็ชักนะคะ เป็น step step ไปนะคะ เป็น สี่สิบห้า แล้วก็ไปหาต่อค่ะ ห้า คูณจำนวนใดได้ สี่สิบห้า ไล่ลงมาเลยนะคะ อ่า มีนะคะ เก้า ห้า เก้า สี่สิบห้า นะคะ ก็ใส่ เก้า ที่หลักร้อยนะคะ ห้า คูณ เก้า ได้ สี่สิบห้า ใส่ สี่สิบห้า แล้วก็ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้นนะคะ ลบกันเหลือ ศูนย์ นะคะ ชักอะไรคะ ชัก สี่ ลงมา อ่า ทีนี้ สี่ เป็นยังไงกว่า ห้า เป็นน้อยกว่าใช่ไหมคะ ก็เลยเติม ศูนย์ ค่ะ ห้า ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะคะ เขาไม่แสดงต่อนะคะ เขา เขาชัก แปด ลงมาเลยนะคะ ให้ดูเป็น สอง หลักไปเลยนะคะ ได้กลายเป็น สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็หาต่อค่ะ ห้า คูณจำนวนใดได้ สี่สิบแปด อ่า เหมือนเดิมนะคะ ห้า เก้า ค่ะ ห้า เก้า สี่สิบห้า ก็ใส่ สี่สิบห้า ลงไป ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้น สี่สิบแปด ลบ สี่สิบห้า ค่ะ เหลือ สาม นะคะ ขีดเส้นใต้ สอง เส้น เพราะว่าหมดแล้วนะคะ ต่อเอาบอตอบค่ะ หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้า เศษสามนั่นเองค่ะ ตรวจคำตอบก็คือตัวตั้งเอ้ยตัวหารนะคะ ห้า คูณผลหาร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า บวกเศษสามค่ะ เท่ากับ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองค่ะ อ่ะคุณต่ายจะแสดงวิธีทำให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือข้อสองนะคะ ข้อสอง สี่พันหกร้อยหกสิบสาม ตั้งค่ะ หารด้วยห้านะคะ อ่า นักเรียนดูนะคะ สี่เป็นยังไงกว่าห้า สี่น้อยกว่าห้าค่ะ ให้ดูที่สองหลักกลายเป็น สี่สิบหก นะคะ ห้าคูณจำนวนใดได้ สี่สิบหก อ่า ห้าเก้า นะคะ ห้าเก้า สี่สิบห้า ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ลบกันเหลือหนึ่งค่ะ ชักหกลงมา ห้า คูณจำนวนใดได้ สิบหกคะ อ่า ห้าสาม นะคะ ห้าสามสิบห้า นะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ลบกันเหลือหนึ่ง ชักสามลงมา ห้า คูณจำนวนใดได้ สิบสาม ไม่มีนะคะ ก็เอาใกล้เคียงแต่อย่าเกิน สิบสาม ก็คือ ห้า คูณสอง นะคะ ห้า คูณสอง เป็น สิบ ค่ะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ ลบกันเหลือสามค่ะ ต่ออบตอบค่ะ เก้าร้อยสามสิบสอง เก้า ขอ ขอโทษนะคะ เก้าร้อยสามสิบสอง เศษสามค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ ห้า คูณ เก้าร้อยสามสิบสอง บวก สาม นะคะ เท่ากับ สี่พันหกร้อยหกสิบสาม ค่ะ ครูต่ายยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ สามพันหกร้อยห้า หารสี่นะคะ ข้อหนึ่ง สามพันหกร้อยห้า หารสี่ อ่า สามเป็นยังไงคะ สามน้อยกว่าสี่ ดูสองหลัก สี่คูณจำนวนใดได้ สามสิบหก ค่ะ ดูสูตรคูณแม่สี่นะคะ ดูสูตรคูณที่ตัวหารนะคะ สี่คูณจำนวนใด อ่า เจอแล้วค่ะ สี่คูณเก้านั่นเองนะคะ ใส่เก้าที่หลักร้อย สี่คูณเก้าได้ สามสิบหก ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ลบกันเหลือศูนย์ ชักศูนย์ลงมา อ่า นะคะ สี่คูณจำนวนใดได้ศูนย์แน่นอนใช่ไหมคะ ก็คือสี่อะไรคะ สี่ศูนย์นั่นเองนะคะ ศูนย์ได้ศูนย์ ลบกันเหลือศูนย์ ชักห้าลงมาค่ะ สี่คูณจำนวนใดได้ห้า สี่ หนึ่ง เป็นสี่นั่นเองค่ะ เส้นใต้หนึ่งเซน แสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ เก้าร้อยเอ็ด นะคะ หนึ่ง อยู่ตัวสุดท้ายนะคะ เป็น เก้าร้อยเอ็ด นะคะ ไม่ใช่ เก้าร้อยหนึ่ง นะคะ เศษอะไรคะ เศษหนึ่งนั่นเองค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ สี่คูณ เก้าร้อยเอ็ด บวก หนึ่ง เท่ากับ สามพันหกร้อยห้า ค่ะ อ่า ข้อสองค่ะ ข้อสองนะคะ เก้าพันหนึ่งร้อย ตั้ง หารด้วยเจ็ด เจ็ดคูณจำนวนใดได้เก้าอ่าดูสิคุณไม่เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เหลือเท่าไหร่คะ เก้าลบเจ็ด เหลือ เหลือสองนะคะ ลบแล้วก็ชัก ชักหนึ่งลงมา เจ็ดคูณจำนวนใดได้ยี่สิบเอ็ดคะ เจ็ด สามนะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดค่ะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ อ่า นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์ค่ะ เจ็ด ศูนย์ ได้ศูนย์ ง่ายมากเลยค่ะ เจ็ด ศูนย์ ได้ศูนย์นะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้นไปเลยค่ะ แสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ ถ้านักเรียนเจอศูนย์แบบนี้ก็คือง่ายมากเลยนะคะ เจ็ด ศูนย์ ได้ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ได้ศูนย์ค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ เจ็ด คูณ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ เจ็ด คูณ หนึ่งพันสามร้อย เท่ากับ เก้าพันหนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสี่หลักและตัวหารหนึ่งหลัก โดยการหารยาว เริ่มจากหารจำนวนในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับนะคะ เมื่อหารจำนวนในหลักใดให้เขียนเลขโดดที่เป็นผลหารในหลักนั้นค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มาส่งคุณครูค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ